ตัวอย่างคำถามวิชากฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ข้อที่ สิบเก้า คำถาม ปัญหาข้อเท็จจริงใดที่คู่ความต้องใช้พยานหลักฐานในการพิสูจน์ความจริงในคดี ตอบ ปัญหาข้อเท็จจริงที่คู่ความรับกันนอกศาล นอกศาลนะ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา แปดสิบสี่ บัญญัติไว้ว่า การวินิจฉัยปัญหาข้อเท็จจริงในคดีใดจะต้องกระทำโดยอาศัยพยานหลักฐานในสำนวนคดีนั้นนะ เว้นแต่ก็คือ อ่า กันในนอก กันในนอกศาลเนี่ยไม่มี อ่า ไม่อยู่ ไม่ กันในนอกศาลเนี่ยไม่อยู่ในข้อยกเว้นนะ ก็คือข้อ ข้อยกเว้นแรกคือ ข้อเท็จจริงซึ่งรู้กันอยู่ทั่วไปเนี่ย ไม่เข้าข้อกอไก่นะ สอง ข้อเท็จจริงซึ่งไม่อาจโต้แย้งได้ เข้าข้อขอไข่ สาม ข้อเท็จจริงที่คู่ความรับ หรือถือว่ารับกันแล้วในศาลนะ คำว่าถือว่าเนี่ยก็คือกฎหมายถือว่านะ ตามข้อจอจานเนี่ย ปัญหาข้อเท็จจริงที่กฎหมายถือว่ากฎหมายถือว่านะ รับกันแล้วในศาล